เห็นบอสนกพงศกรออกมาโพสต์แบบนี้ทำให้สะเทือนคือกันพี่น้องคะเพราะว่าด้วย สงสารจับใจพี่น้อง เพราะว่าบอสนกพงศกรบ่แม่นคนสิออกมาโพสต์อะไรลอยๆ หรือว่าออกมา โพสต์ตอบโต้อะไรง่ายๆ ถ้าบ่เจ็บจริงๆ หรือว่าบ่เสียใจจริงๆ บอสนกพงศกรจะไม่ออกมาโพสต์อะไรเลยนะคะ เมื่อวานที่ผ่านมาพี่น้องคะ บอสนกพงศกรนะคะ ได้ออกมาโพสต์เสียใจ ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับ เอฟ ซี ตั้งกับแบบเข้าไปให้กำลังใจกันล้นหลามพี่น้องคะบอสนกพงศกรโพสต์ยาวมากนะคะ เมื่อวานแล้วกะบ่เป็นหยังขออภัยเด้อพี่น้องค่ะผู้ใดบ่ทันเห็นยายสิทธิ์กะขออนุญาตอ่านโพสต์ที่พ่อจ๋าพงศกรได้ออกมาโพสต์เมื่อวานนะคะโพสต์เสียใจอย่างหนักเลยนะคะทำเอาหลายๆคนตั้งกระตกอกตกใจพี่น้องคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ พ่อจ๋าพงศกรออกมาโพสต์ในพงศกรแสนปากดีภาษาอังกฤษนะคะ พี่น้องบอกว่า เสียใจคักอยู่เลื่อนไปเห็นคนผู้หนึ่งที่ผมเคยซวยเหลือผลักดันอุ้มชูพูดพูดถึงผมแบบนี้ ความดังมันเปลี่ยนคนใดปานนี้บ่ความเป็นผู้เจริญปัญญาแล้ว เขาบ่พาดพิงกันให้เสียหายดอกครับ เพราะคนทุกคนมีมุมมืดกันเหมิดนะคะ แล้วเรื่องที่เว้าถึงกะเป็นเรื่องของแฟนคลับ บ่สนใจแล้วก็แล้วแต่ก่อนผมก็โดนหนัก ผมก็บ่สนใจจักเทื่อ แล้วก็บ่ไปพาดพิงให้ไผเสียหายพร้อม แล้วเรื่องของผม ผมบ่เคยเปิดเผยหน้าว่าผมมีแฟนจักคน แล้วผมก็บ่ได้อยากให้ไผมาเสือกพร้อมนะคะ คืออยากเว้าคักแท้น้อเรื่องแบบนี้ สิ่งที่เจ้าเว้านั่นคือการแฉกันบ่ได้เอ่ยชื่อแต่คนในไลฟ์เขาก็รู้ว่า พูดถึงเรื่องอะไร แฉบ่พอเซาแล้วบ่ครับบ่เมื่อยบ่ครับ ผมบ่เคยดึงหมู่เจ้าขึ้นบ่คืออยากดึงข่อยลงคักแท้ยามแฟนคลับเขา เว้าถึงหมู่เจ้าข่อยก็เว้าถึงแต่แนวดีๆ สนับสนุนกันไปแบบนี้ เจ้าพูด เจ้าพูดถึงกัน คือการทำลายกันเด้ปกป้องคนของเจ้าของแบบใดให้คนอื่นเดือดร้อน มาเสียใจคักแท้ คุณนายเจ้าจำหน้าผมไว้ดีๆ แล้วนึกถึงวันแรกที่รู้จักกัน และวันแรกที่บ่ทันมีคนติดตาม กำพืชกำไว้แน่นๆแล้วก็เซาพาดพิงกัน แนวดีๆก็หลายอยู่นะครับ ให้คน ให้คนแตะได้แน่ขนาดคนใหญ่คนโตเขาก็ยังถูกว่าเลย มันบ่มีไผ perfect จนมีแต่คนไผ เพอร์เฟกจนบ่มีไผแตะได้ดอกเด้อครับสาธุเด้อเสียใจครั้งนี้ให้ชีวิตผมเจริญเจริญขึ้น มีคนฮักคนแพงหลายๆขึ้นกว่าเก่า พ่อบ่พ่อสิตกกะอย่าให้ตกเด้อบักนกพงศกรนี่ว่าซั่นพี่น้อง คือยาวมากนะคะนี่คือบอสนกพงศกรได้ออกมาโพสต์เสียใจที่คนเคยอุ้มชูคนเคยสนับสนุนนะคะได้มาเว้าลับหลังได้มา ปกป้องทางลูกเจ้าของอยู่แต่ว่ามาให้คนอื่นเพิ่นเดือดร้อนอันนี้ก็ถือว่าหลายๆคนก็สิมองออก สำหรับหลายๆคนบางคนก็สิมองบ่ออกนะคะแต่สิ่งที่บอสนกพงศกร ออกมาโพสต์แบบนี้ต้องได้รับ ความกระทบกระเทือนใจเป็นอย่างมากพี่น้องแล้วก็สิเว้าถึงเพิ่นในมุมที่เสียเสียหายหายบอกก็เลยว่าบอสนกพงศกรเพิ่นบ่เป็นคนที่ออกมาโพสต์อะไรลอยๆถ้าบ่มีอีหยังที่เสียใจคักเติบบ่เว้าแน่นอนสำหรับบอสนกพงศกรครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอ่า บทเรียนได้อยู่กับบอสนกนั่นล่ะเออเพิ่นเคยอุ้มชูเคยดูแลเจ้าของแล้วมือหนึ่งปีกล้าขาแข็งนะคะอ่าขึ้นมาก็อย่าคิดว่าเจ้าของใหญ่ขึ้นมาด้วยลำพังเจ้าของนะคะถ้ามือหนึ่งบ่ได้การซอยเหลือจากเพิ่นสิมีมือนี้บ่จังซี่แหมพี่น้องอันนี้ก็พิจารณาเอานะคะพี่น้องคะเมื่อ ออกจาก เมื่อจากกันโดยดีกะให้มีแต่สิ่งดีๆต่างคนต่างทำหน้าที่ไปแม่นบ่พี่น้องอันนี้คือเว้าภาพรวมพี่น้องคะไผก็ตามสร้างแหละถ้ามีโอกาสนะคะพี่น้องคะได้มีโอกาสได้อยู่ร่วมกันแล้วมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือว่ามีการขยับขยายออกไปกะอย่าสิถิ่มความผิดมาให้คนที่เพิ่นเคยดูแลคนที่เพิ่นค่อยเคยซอยเหลือให้นึกถึงว่าตรงนั้นคือบุญคุณมันจังสิถือได้พี่น้องถ้าบ่มีเพิ่นก็บ่มีโตในมื้อนี้อย่างเช่นยายสิทธิ์ก็เหมือนกันพี่น้องคะถ้าบ่มีเสียงวิหกกับบ่มียายสิทธิ์ในมื้อนี้คือกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญคุณบ่อยากบ่ได้ลืมเด้พี่น้องคะถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ สร้างความเสียใจให้กับบอสนกพงศกรเป็นอย่างมากนะคะพี่น้องคะแล้ว สำหรับเรื่องแบบนี้พี่น้อง มีแฟนคลับ เอฟ ซี เข้ามาพี่น้องคะ ให้กำลังใจบอสนกพงศกรเยอะมากนะคะศิลปินแฟนคลับคนใกล้ตัวนะคะเข้ามาให้กำลังใจเยอะแยะมากมายนะคะรวมถึง หัวแจวหัวแหวนของเพิ่นก็คือ ลูกสาวหล่าบอสนกพงศกรน้องอ๊ะอายสกุณาพรก็ออกมานะคะคอมเมนต์กอดกอดนะคะพ่อสู้ๆนะคะรักพ่อนะคะพ่อยังมีหนูนะคะพี่น้องเหมือนน้ำตาจะไหลเลยนะคะตอนนี้อ่าคือบ่มีไผพ่อจ๋าเพิ่นก็เลยออกมาตอบ รักอีหลาเด้อลูกนะคะอันนี้คือพ่อจ๋าพงศกรก็ออกมาตอบคอมเมนต์ลูกสาวเหมือนกันนะคะอืมรวมถึงย่านุนะคะย่านุก็บอกว่าอย่าลดตัว ลงไปซ่าคำเบาชะนีที่เคยเป็น ลงไป บอกกับชะนีที่เคยเป็นจุดจุดจุดอ่ามาก่อนเลยในสมองมันคิดได้แต่เหยียบย่ำคนมันสิรู้จัก คุณคนอีหยังคนแบบนี้คางคกขึ้นวอสั่นอันนี้คือทางด้านบอสนุนะคะเข้ามาให้กำลังใจบอสนกพงศกรรวมถึงแพรวพราวแสงทองสู้ๆนะคะคนเก่งนะคะลุงโต้งด้วย คนคนคนอย่างบอส มีครับบ่มีคำว่าตกต่ำครับต่อให้เขาเว้าว่าบอสจังใด กระจกซอง กลับหาคืนหมดกำลังใจนะคะบอสนะคะพี่น้อง อืมมีทุกคนอ่าบอเนี่ยพี่น้อง คนที่ไม่เคยทิ้งกันบอสบอยสิริชัยด้วยเข้ามา ลาบอสต้องไปคิดอีหยังหลายครับทุกคนรู้ตัวดีว่าทำอะไรพูดอะไรความจริงมันคือสิ่งที่ไม่ตาย และที่สำคัญบาปใครกรรมมัน ใครทำอะไรย่อมได้รับสิ่งนั้นอืมพี่น้อง มีแต่คนใกล้โตศิลปินบิวจิตรจริยาก็เข้ามาห่วงใยนะคะอ้ายนะคะพี่น้อง นุ่นธีราพรสายรักห่วงใยนะคะพี่นกพี่น้องวัดศิวดลกอดกอดนะครับมีแต่คน ใกล้โตเขามาให้กำลังใจบอสนกพงศกร พันกว่าคอมเมนต์เลยพี่น้องคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้บอสนกพงศกรคือกันพี่น้องคะขอให้ผ่านพ้นไปนะคะ ผิดถูกชั่วดีจังใดฝ่ามีตา นะคะพี่น้องยายสิเสือมันอย่างเดียวว่าทำดีได้ดีแค่นั้นพี่น้องสำหรับบอสนกพงศกรแล้วตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้แน่นอนค่ะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะสวัสดีค่ะ